ผักชี EP 4ครับผม ชุดเก่านี้ที่ปลูกไว้ก็เจริญเติบโตดีแตกกอดีครับ ชุดนี้จะมีป่องปุ๋ยอภิมหาพลัง3ป่องครับผม ยังเหลืออีกชุดหนึ่งจัดไป อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับ ใช้ขวด3ใบ เหมือนกับชุดที่แล้วเลยนะครับ อุปกรณ์เดียวกัน ทำการปาดปากคอขวดออกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะบอกให้ละเอียดเลยนะครับ ช่วงตูดห่างไว้1นิ้วนะครับ ช่วงปากขวดก็ห่างไว้1นิ้ว บริเวณกลางขวดนี้เราจะทำการเจาะรูนะครับ เจาะให้ถี่ๆเลยนะครับ ส่วนช่วงตูดทำไมไม่ให้เจาะรูต้องการให้มีน้ำขังครับ เพื่อให้มีความชื้นขึ้นมาหล่อเลี้ยง จุลินทรีย์นะครับ เวลากบดิน ให้ชิดปากคอขวดตรงนี้เลยนะครับ เพื่อป้องกันกลิ่นนะครับ เขาจะได้กลบรู ที่เราเจาะนะครับ ส่วนที่เจาะรูจะอยู่ใต้ดินกลบไม่ให้มีกลิ่นขึ้นมาครับผม และแมลงจะไม่สามารถเข้าไปวางไข่ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้บอกให้ละเอียดเลยครับผม ส่วนเม็ดผักชีที่รวบรวมไว้จากสวนนะครับ ก็ ชุดที่แล้วที่ทำการปลูกเนี่ยไม่ได้ยีให้แตกนะครับ ปลูกเป็นเม็ดๆไปเลยนะครับ ปลูกเป็นเม็ดๆไปเลย เวลามันงอกขึ้นมาแล้วต้นมันจะชิดกัน เพราะ มันจะเป็นต้นแฝดนะครับ เพราะว่าในเม็ดหนึ่งเขาจะมี2ต้นนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะใช้ขวดยีให้แตกออกจากกันเป็นเสียงนะครับ เริ่มกันเลย เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เอาไปแช่น้ำครับผม ถ้าใครมีบัตรจีไฟฟ้าก็ใช้ได้ดีนะครับ ตรงนี้จะสะดวกมากนะครับ เจาะรูขวดให้เยอะที่สุดนะครับ เจาะทีๆเลยครับ บอกละเอียดเลยชุดนี้นะครับ เมื่อเจาะขวดแล้วก็มา ขั้นตอนต่อไป ตูด1นิ้ว ปากขวด1นิ้วเว้นไว้นะครับผมเว้นไว้ สเต็ปเดิมครับผมวางขวดลงไป ตรงนี้ปุ๋ยฟรีนะครับ ทีนี้ปุ๋ยที่หมักไว้เป็นปุ๋ยฟรี ลองติดตามดูคลิปนะครับ ปุ๋ยฟรีที่หมักไว้ด้วยสารอาหารฝาเหลืองฝาขาวฝาเขียวนะครับ ตรงนี้นี่ครับที่ผมบอกว่าต้องให้มีดินกบ บริเวณปากขวดนะครับ เพื่อป้องกันแมลงมาวางไข่นะครับ ปุ๋ยเศษอาหารนะครับ เศษอาหารจากในครัวเติมลงไปครับ ปุ๋ยอภิมหาลัง มีเปลือกไข่ด้วยครับ ใส่ลงไป ใส่ให้เต็มเลยนะครับ ใส่ให้เต็ม ปิดฝาครับทีนี้ปิดฝา มาดูเม็ดผักชีครับทีนี้ แหวกร่องโรยครับโรยตามร่องเลยครับทีนี้ โรยตามร่องนะครับผมเพื่อจะได้ขึ้นมาแบบสวยงามปิดรูนะครับ เพื่อป้องกันแมลงและกันกลิ่นครับผม ตอนสุดท้ายก็ใช้หญ้าแห้งคลุมครับ ประมาณ2อาทิตย์งอกครับผม รดน้ำให้ชุ่ม ข้อแตกต่างก็คือคลิปนี้ผักชีชุดนี้ใช้ขวดยีนะครับ ให้เม็ดผักชีแตกออกเป็น2เสียงครับ โอเคครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ